ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถาม ในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ช่วงวันที่ 1 ถึง 27 มีนาคม 2568 เรามาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจกันบ้าง
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 12 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูค่ะ
หัวข้อที่เราจะกล่าวถึงในการพยากรณ์เดือนมีนาคมนั้นประกอบด้วย 1. เรื่องดาวโคจรวิปริต เดือนนี้มีดาวเดินผิดปกติอยู่ 4 ดวงนะครับ 2. การพยากรณ์ดาวจรกับเรือนชะตา เราจะดูว่ามีดาวใดในเรือนชะตาของเราที่เป็นดาวจรณขณะนี้ และส่งผลอย่างไรบ้าง 3. ดาวก๊กวิญญาณจะมาช่วยเราในเรื่องไหน และ 4. ทำนายเรื่องที่น่าสนใจ คือตัวเรา การงาน การเงิน และความรัก ว่าแต่ละเรื่องจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ เรื่องดาวโคจรวิปริตผิดปกติ ในเดือนนี้มีดาวที่โคจรผิดปกติ 4 ดวง คือดาวอังคาร พุธ ศุกร์ และเสาร์ หรือว่า 3 4 6 7 และมีดาวที่เดินปกติคือพฤหัสและมฤตยู ส่วนอาทิตย์จันทร์ราหูเกต 4 ดวงนี้เดินตรงเสมอ ไม่เคยเดินวิปริตอยู่แล้ว ในช่วงเวลาที่เราพยากรณ์นี้คือช่วงวันที่ 1 ถึง 27 มีนาคม 2568 จะมีดาวที่เดินวิปริตดังนี้นะครับ 1. ดาวอังคารจะเดินพักตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 13 มีนาคม และจะเปลี่ยนไปเดินมนในวันที่ 14 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2. ดาวพุธจะเดินมนตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 9 มีนาคม และหลังจากนั้นจะเดินพักตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม พุธจะพักถอยข้ามมาจากราศีมีนมาสู่ราศีกุมในวันที่ 16 มีนาคม และจะเดินพักต่อไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคมนะครับ 3 ดาวศุกร์จะเดินมนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 มีนาคม และหลังจากนั้นจะเดินพักตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมถึง 23 เมษายน และสุดท้าย ดาวเสาร์จะเดินเสริฐตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมถึง 27 เมษายน การเดินผิดปกติของดวงดาวนั้นย่อมส่งผลถึงดวงชะตาของแต่ละบุคคลทำให้เกิดความวิปริตผิดปกติตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ดาวอังคารหมายถึงความกล้าหาญ ความขยันขันแข็ง เรื่องที่ต้องเสี่ยงอันตราย และการใช้ทักษะฝีมือต่างๆ เมื่อดาวอังคารเดินถอยหลังในช่วงวันที่ 1 ถึง 13 มีนาคม ก็ทำให้เราควรระมัดระวังเรื่องเสี่ยงๆ เพราะจะเกิดอันตรายได้ และอีกช่วงหนึ่งที่ดาวอังคารเดินช้าจนถึงหยุดนิ่ง คือช่วงวันที่ 14 มีนาคมถึง 9 เมษายน ทำให้ความขยันขันแข็ง ความสดชื่นสนุกสนานของเรา สิ่งเหล่านี้จะหายไป สิ่งที่ลงมือทำก็จะกลับกลายเป็นไม่ได้ผล ต่อมาคือดาวพุธที่แปลว่าพ่อค้า แม่ค้า พนักงานขาย คนที่ทำงานด้วยการติดต่อสื่อสาร หรือการพูดการเจรจาตกลง ในช่วงที่พุธเดินช้าจนถึงหยุดนิ่ง ช่วงวันที่ 2 ถึง 9 มีนาคม การเจรจาตกลง การค้าขายจะล่าช้า สิ่งที่ตกลงกันไว้แล้วไม่ได้ผล รับปากแล้วกลับทำไม่ได้ และช่วงต่อมาดาวพุธเดินถอยหลัง ในวันที่ 10 ถึง 28 มีนาคม ทำให้การเจรจาส่งผลไปในทางตรงกันข้าม พูดอย่างทำอีกอย่าง นัดไม่เป็นนัด ทำสิ่งใดก็ไม่คุ้มค่า วันที่ 16 มีนาคม พุธถอยกลับไปที่ราศีกุม จะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด และสิ่งที่เราได้รับฟังมา เพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกลับตาลปัตรเชื่อถือไม่ได้ ต่อมาคือดาวศุกร์ที่ส่งผลถึงเรื่องเกี่ยวกับความรัก การเงิน และการวางแผน ในช่วงที่ดาวศุกร์เดินช้าจนถึงหยุดนิ่ง คือช่วงวันที่ 1 ถึง 10 มีนาคม จะส่งผลให้เรื่องเงินทอง ความรัก ความปรารถนา สิ่งเหล่านี้จะผิดปกติ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และก็ไม่ได้ดั่งใจตามที่ต้องการ ส่วนช่วงที่ดาวศุกร์เดินถอยหลัง คือช่วงวันที่ 11 มีนาคม ถึง 23 เมษายน ทำให้แผนการทั้งหลายจะกลับหัวกลับหาง การเงินจะกลับตรงกันข้ามกับที่เคยเป็น ส่วนความรักก็จะเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบตรงกันข้ามในช่วงที่ดาววิปริต และสุดท้ายคือดาวเสาร์ที่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ ความอดทน ความเครียด ความรอบคอบ และความระแวดระวัง ในช่วงนี้ดาวเสาร์จะเดินเร็วตลอดทั้งเดือน ซึ่งส่งผลให้ความทุกข์ ความเครียดนั้นอยู่ไม่นาน อยู่พักเดียวก็หาย ส่วนเรื่องที่ต้องอดทนรอมานาน กลับรวดเร็วขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังความรวดเร็วของดาวเสาร์ด้วยเช่นกัน เพราะว่าสิ่งที่ดาวเสาร์นำมา ความโทษความทุกข์นั้นก็จะมาแบบรวดเร็ว และอาจจะรุนแรงได้นะครับ การพยากรณ์ตามตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว ในตอนนี้เราจะมาดูดาวจรแต่ละดวง ว่าจรอยู่ที่ราศีไหน มาตกเรือนชะตาใดของเรา และส่งผลกับเราอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูภพที่1และ2ไม่มีดาวนะคะ เริ่มจากภพที่3คือสหัชชะ หมายถึงเรื่องเพื่อนพี่น้องและสิ่งแวดล้อมรอบตัว มีดาวเสาร์ได้เกษตรโคจรเสริฐอาทิตย์เป็นประโคจรเข้ามาในวันที่1ถึง14 มีนา ดาวพุธโคจรพักเข้ามาในวันที่16ถึง27 มีนา ก็ทำนายได้ว่าช่วงที่1คือวันที่1ถึง14 มีนานะคะ เรื่องเพื่อนนี่มีอาทิตย์ร่วมเสาเสริฐ17 เสริฐเป็นคู่ธาตุไฟต้องระวังเรื่องความรุนแรง เมื่ออยู่กับเพื่อนๆหรือพี่น้อง อาจจะมีการชักชวนให้สนใจในเรื่องวิทยาการขั้นสูง หรือเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าพลังงานก็เป็นได้วันที่ 15 มีนานะคะ อาทิตย์ยกออกไป เหลือเสาเสริฐดวงเดียว เจ้าชะตาจึงทุกข์และเครียด เรื่องพี่น้องแต่เป็นอยู่ไม่นานก็หาย ต่อมาวันที่ 16 ถึง 27 มีนานะคะ มีพุธเดินเข้ามา แต่ว่าพุธพักร่วมเสาเสริฐ 4 พัก 7 เสริฐหมายถึงการเจรจาตกลงเรื่องผลประโยชน์กับเพื่อนๆจะเกิดปัญหา ตกลงกันไม่ได้ หรือตกลงกันแล้วก็ไม่คุ้มค่า เพราะว่าไม่ยอมคุยกันดีๆ ช่วงนี้ต้องระวังเพื่อนพี่น้องของเราจะเสียประโยชน์ภพที่4คือภพพันธุหมายถึงบ้านช่องที่อยู่อาศัยและสิ่งที่เจ้าชะตาขนขวายพยายาม มีดาวราหูไม่มีทำเนียบร่วมศุกร์มหาอุดเดินมนและพัก และมีดาวพุธเดินเข้ามาในวันที่1ถึง16 มีนาคม พุธวิปริตเดินมนและพัก และมีอาทิตย์อยู่ในราศีนี้วันที่ 14ถึง27 มีนาคม จึงทำนายได้ว่าช่วงแรกวันที่1ถึง14 มีนานะคะ มีราหูพุธศุกร์ช่วงนี้ญาติๆหรือทางบ้านจะวุ่นวาย มีการซ่อมบ้าน มีการปรึกษาหารือกัน มีการแก้ไขปัญหาในบ้านแบบแปลกๆนะคะ เนื่องจาก 4-6 เป็นคู่ธาตุน้ำแล้วเดินวิปริต ระวังจะเหลวไหลใหญ่โตไปได้ในเรื่องบ้านช่อง วันที่ 16ถึง27 มีนา มีอาทิตย์ ราหูและศุกร์ทำให้ญาติๆและคนในบ้านขัดแย้งกันนะคะ อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะอะไร เพราะศุกร์วิปริต คือไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังหรือผิดแผนนะคะ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาภพที่5คือภพปุตตะไม่มีดาว ภพที่6คือภพอริ หมายถึงศัตรูและปัญหาอุปสรรค มีพฤหัสบดีและมฤตยูนะคะ เดินปกติไม่มีทำเนียบทั้งคู่พฤหัสตกช่องเสียก็ผู้ใหญ่จะมาเพ่งเล็งจับผิดนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยถูกกับผู้ใหญ่หรือนักวิชาการสักเท่าไหร่ มฤตยูตกอริก็คือศัตรูทั้งหลายมันอาเพศล้มหายตายจากกันไปหมด อันนี้ก็ต้องทายว่าดีนะคะ อุปสรรคทั้งหลายก็ได้มาลายหายไป เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดี พอรวมกัน50ตกอริหมายถึงว่าเราเองเนี่ยไม่สนใจเรื่องยากๆเรื่องซับซ้อนนะคะ ถือว่าเรื่องเหล่านี้งานวิจัยต่างๆอะไรนี่เป็นเรื่องไกลตัวภพที่7ภพปัตตนิก็คือความรักคนรักคนสนิทมีอังคารนะคะ แต่ว่าอังคารเนี่ยโคจรวิปริตไม่มีทำเนียบ ทำนายว่าเจ้าชะตาไม่อยากเดินทาง ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรัก ควรจะระวังเรื่องเสี่ยงๆนะคะ คนรักของเราก็เช่นกัน ควรเตือนให้เขาระวังเรื่องเสี่ยง ช่วงนี้อังคารวิปริต มันจะทำให้เกิดผลเสียหายมากกว่าผลดีภพที่8ภพที่9ไม่มีดาวนะคะ ก็ไปภพที่10คือเรื่องกรรมะนะคะ หมายถึงการงาน มีดาวเกตไม่มีทำเนียบ พระเกตตกช่องการงานจะเป็นงานช่วย เพราะว่าเกตนี่คือความช่วยเหลือ เจ้าชะตาจะได้ช่วยงานทำงาน support ช่วยออกความคิดออกไอเดีย หรือเป็นงานชนิดปุบปับแบบดาวเกต เป็นงานที่เข้าไปทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ต่อมาภพที่ 11 12 ลาภวินาสะไม่มีดาว การพยากรณ์ด้วยตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวก็ครบทั้ง 12 เรือนชะตาตามที่กล่าวมาค่ะ
ต่อมาคือดาวจรที่ได้ก๊กเหล่า เราจะมาดูว่ามีดาวที่ส่งกำลังหรือโยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าหรือไม่ ถ้าหากเราดูตามรูปเราจะเห็นว่ามีดาวพฤหัสและมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวราหูโยกหลังที่ราศีมีน และดาวเกตที่ราศีกัน เล็งมาที่ราหู และตรีโกณถึงพฤหัสกับมฤตยูอีกด้วยทำให้ดาวสมาชิกก๊กวิญญาณส่งผลถึงกันครบทั้ง4ดวงเป็น 5890 ก็จะส่งผลดีแบบก๊กวิญญาณ คือทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องบุญกุศล การเสียสละการอุทิศตน เกิดขึ้นใน3ราศี คือราศีพฤษภ ราศีกัน และราศีมีน ตกช่องไหนก็คือดีในเรื่องนั้น เราก็จะมาดูกันว่าสำหรับเราแล้ว ดาวก๊กวิญญาณส่งผลในเรื่องใด
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูดาวก๊กวิญญาณส่งผลถึง3ราศีนะคะ เป็นพันธุอริกัมมะ ก็เป็นช่องเบียนทั้งนั้นเลยนะคะ พันธุหมายถึงญาติญาติบ้านช่องที่อยู่อาศัย อริคืออุปสรรคศัตรูและปัญหา กัมมะหมายถึงการงานนะคะ ก็หมายความว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องที่บ้าน เรื่องปัญหาอุปสรรค หรือว่าเรื่องการงานเนี่ยก็จะได้สำเร็จในกิจกรรมอันดีนะคะ ถ้าไปทำในเรื่องบุญกุศลหรือทำเพื่อผู้อื่นก็จะได้ประสบความสำเร็จ อริก็หมายความว่าดาวก๊กวิญญาณมาช่วยให้รอดพ้นจากอุปสรรค ส่วนความพยายามและเรื่องการงานก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ต่อมาจะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งคือเรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเอง เราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูไม่มีดาวจรเข้าภพตนุ เราก็พิจารณา2อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือดูเจ้าเรือนเกษตรว่าไปที่ไหน และอย่างที่2ก็คือดูดาวที่โยกถึงลัคนาเราดูเจ้าเรือนเกษตรก่อนนะคะ เจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพฤหัสจรปกติไปเข้าภพอริ ก็หมายความว่าเราเนี่ยโดดเข้าไปแก้ปัญหานะคะ มีเรื่องยากๆนะคะ 50 เราก็แก้ได้เรื่องยากๆนี้แก้เหมือนเป็นเรื่องง่ายเลย แล้วก็ไม่ค่อยใช้คุณธรรมในช่วงนี้ เพราะว่ามฤตยูมาทำลายคุณธรรมคือพฤหัสไป ต่อมานะคะวันที่1ถึง14 มีนา มีอาทิตย์และเสาร์เสริฐโยกหน้าลัคนาจะมีการชักชวนจากเพื่อนๆ เพราะว่าคู่ธาตุนี่เป็นคู่แห่งการชักชวนเกี่ยวกับ 17 คู่ธาตุไฟคือเรื่องวิทยาการขั้นสูง หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเสาเสริฐนี่แรง ต้องระวังความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่ออยู่กับเพื่อนๆและพี่น้อง ช่วงต่อมาวันที่ 16 ถึง 27 มีนานะคะ มีพุธพักเสาเสริฐโยกหลังลัคนา การเจรจาผลประโยชน์นะคะ ถ้าเจรจากันไม่สำเร็จ เพราะว่าไม่ได้พูดกันดีๆนะคะ พูดวิปริตนี้พูดอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลย ก็ต้องระวังนะคะว่าจะมีการเสียผลประโยชน์เกิดขึ้น
เรื่องต่อมาคือเรื่องการงาน เราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูมีดาวเกตจรเข้าภพกัมมะและส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาววิญญาณดังที่ได้กล่าวแล้วในหน้า 5 นะคะ เพราะฉะนั้นการงานเนี่ยจะเป็นลักษณะงานช่วยเหลือ งานสนับสนุนแล้วก็จะทำได้สำเร็จ งานที่ทำด้วยความพยายามกับงานที่ต้องแก้ไขปัญหา ถ้าเราตั้ง mindset ไว้ที่การช่วยเหลือและการเสียสละก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
ต่อมาคือเรื่องการเงิน เราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกระดุมพระ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูไม่มีดาวจรเข้าภพกระดุมพระแล้วก็จะมาดูจากเจ้าเรือนเกษตรนะคะ คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์จรไปเข้าภพสหัชชะ ก็ทำนายได้ว่าช่วงนี้เงินทองไปอยู่กับเพื่อนๆนะคะ อยู่กับพี่น้อง เราต้องระวังนะคะ จะถูกเพื่อนหักหลังเพราะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เราจะทุกข์เรื่องเงินที่ขึ้นอยู่กับคนรอบข้าง แต่พอเสาเสริฐก็คือทุกข์อยู่ไม่นานก็หายได้เองค่ะ
และสุดท้ายคือเรื่องความรัก เราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ภพปัตตนิ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูนะคะ เรื่องความรักเราก็ดูนะคะ มีอังคารจรพักมาเข้าภพปัตตนิ อังคารพักก็หมายความว่าคนรักช่วงนี้ไม่ขยันไม่กล้าไม่ออกหน้าแทนใคร ความรักนี่ไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลย เจ้าชะตาเองก็รู้สึกขี้เกียจและเหนื่อยล้าในเรื่องความรัก ช่วงนี้ไปไหนกับคนรักต้องระวังเรื่องเสี่ยงๆนะคะ อาจจะเกิดความเสียหายกับคนรักและคนรู้ใจขึ้นมาได้
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนมีนาคม 2568 ก็มีเนื้อหาตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ เดือนนี้ดาวยังคงเดินวิปริตกันเป็นส่วนใหญ่ ต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทีมงานตาณฑวะก็ขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆรายการ เพื่อให้สามารถตั้งรับกับความวิปริตผิดปกติที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ดี ดาวก๊กวิญญาณยังโยกถึงกัน ส่งผลเป็นการปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ ทีมงานก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ขอให้อวยพรให้แก่ทุกท่านประสบแต่สิ่งดี มีความสุข และขอจบการพยากรณ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ